ที่ชวนทุกคนมาวันนี้ พี่มีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งที่จะชวนทุกคนมาร่วมลงทุน ก็
เฮ้ย นั่งคุยหาอะไรกันอยู่วะ ได้เวลาคืนนี้แล้วเว้ยหนี้ที่ค้างอยู่อ่ะเมื่อไหร่จะคืน
ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่คืน ตอนนี้ผมก็กำลังหาวิธีอยู่
เออเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ขอตัวก่อนนะ
นั่งลงก่อน
ไอ้เงินที่ค้างอยู่แปดแสนเนี่ยผมขอเวลาอีกสามวัน วันนี้วันศุกร์ วันจันทร์ผมจัดการให้คุณแน่นอน
โอเค กูให้เวลามึงสามวัน ถ้าวันจันทร์ไม่คืนรถนี้กูยึด เออ วันนี้กูไว้หน้ามึง ถ้าวันจันทร์กูจะไม่ใจดีแบบนี้ ไป
พี่ พี่ไปติดหนี้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วเรียกพวกผมมาทำไมมันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกผม
มึงก็เห็นแล้วนี่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ บัญชีที่บริษัทอ่ะโกงเงินไป พี่ก็เลยเงินหมุนไม่ทัน ก็เลยเกิดอย่างที่เห็นนี่แหละ พี่ก็เห็นว่าพวกเราอ่ะเป็นพี่น้องที่รักกันช่วยเหลือกันมาตลอด ตอนนี้พี่ยังค้างเขาอยู่แปดแสน ก็เลยจะขอความช่วยเหลือจากพวกมึงหน่อย
พี่เงินแปดแสนมันไม่ใช่ปัญหาหรอก พี่ก็รู้ผมอะพวกกลัวเมีย เงินทุกบาททุกสตางค์ของผมอะเมียดูแลหมด อีกอย่างเมียผมก็ไม่ยอมให้ผมยืมเงินให้ใครด้วย
แต่ตอนนี้พี่เดือดร้อนจริงๆนะเว้ยมึงลองกลับไปคุยกับเมียดู
เอ้ยกุ้ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมึงเพิ่งได้เงินมาห้าแสนไม่ใช่เหรอ เอาเงินยืมให้พี่เขาก่อนดิ
นี่มึงคุยกับกูเหรอ มึงพูดเป็นเล่น แล้วทำไมมึงไม่ยืมให้พี่ฟู่ล่ะ พี่ก็ส่วนพี่ น้องก็ส่วนน้อง แล้วยืมเงินกูขอไม่ยุ่งว่ะ
ไอ้กุ้ย ตอนมันเดือดร้อนพี่ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยนี่หว่า
นั่นมันเรื่องของพี่ ผมกับพี่อะไม่เหมือนกัน พี่มันโง่เองนี่
แล้วโปรเจกต์ที่เราจะคุยกันวันนี้ยังจะคุยต่ออยู่ไหม
มึงคุยอะไรอีกล่ะ พี่เป็นหนี้ตั้งแปดแสนรถก็โดนยึดอีก ผมไม่ยอมลงเหวกับพี่หรอก
พี่ฟู่ผมไม่อยากเชื่อแล้วพี่จะตกอับได้ขนาดนี้ พี่รีบไปหาเงินคืนเขาเลยนะ ผมไปละ
ไป ไปหมดเลย ไอ้หยงกูไม่โทษมึงหรอก กูรู้มึงไม่มีเงิน ไป
พี่ฟูครับ ตลอดที่ผ่านมาพี่ก็ช่วยเหลือผมมาตลอด ถึงผมจะไม่มีตังค์เหมือนพวกพี่ แต่สองสามปีมานี้ ผมก็พอมีตังค์เก็บอยู่บ้าง ในบัญชีนี้มีอยู่สองแสนพี่เอาไปใช้ก่อนนะครับ รหัสเป็นวันเกิดของผม ตอนนี้รถพี่ก็เดินยืดอยู่ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวก ถ้าพี่ไม่รังเกียจอ่ะเอารถกระบะเก่าๆผมไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ เรื่องหนี้อ่ะถ้ามันยังไม่พอที่บ้านนอกผมอ่ะมีบ้านอยู่หลังนึง
พอแล้วหยง พวกมึงเข้ามาได้แล้ว
ไอ้น้องมึงแน่มาก กูรู้ตั้งนานนึกว่ามึงจะไปซะละ
หยง วันนี้พี่อาจจะทำเกินไปหน่อยนะแต่พี่จำเป็นว่ะ วันนี้พี่เป็นตัวแทนของพี่น้องพี่ ให้หยงมาเป็นผู้บริหารของบริษัท ที บี ที ที่จะเปิดขึ้นใหม่ ทุกคนเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนครับพี่ฟู่ เรื่องบริหารอ่ะผมทำไม่เป็น คุยธุรกิจผมก็ไม่เก่งผมคงทำไม่ได้หรอกครับ
ไอ้หยง คุยธุรกิจไม่เป็นบริหารไม่เป็น มันไม่สำคัญมันฝึกกันได้ แต่มึงเป็นคนมีคุณธรรมมีน้ำใจแค่นี้ก็พอแล้วเว้ย
ใช่ ยินดีด้วย เอาหยง รถคันนี้เอาไปใช้นะ รับไว้
ผมมีรถแล้วนี่ครับ
แต่รถมึงให้กูแล้วนี่